สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่เปี่ยมสุขนะครับจ่าชาติจะพาชมแปลงต้นพันธุ์ ก็มีตั้งแต่เวอร์ชั่นของแบบกิ่งชำแบบนี้ แบบนี้คือราคาต้นละ200 บาท ครับ รากแน่นๆสวยๆกิ่งสวยๆแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ สำหรับการจัดส่งให้กับลูกค้าตามมาครับเดี๋ยวจ่าพาไปดู อันที่จริงเราทำไว้หลายเวอร์ชันมาก ถ้าเป็นในแบบถุงชำ แบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ในถุง ชำขนาด4 คูณ 10แบบนี้ อยู่ที่ต้นละ350 บาทนะครับ สวยๆแข็งแรงหิ้วกันแบบนี้เลยตามมาครับ สำหรับท่านที่มาซื้อที่ไร่นะครับก็จะได้ big size แบบนี้ในราคาต้นละ500 บาท นี่ครับถือนานไม่ได้นะครับกล้ามขึ้นเลย เมื่อยเลยนะครับต้นเบ้อเร่อเลยออกหน่อขาถุงนะครับ แล้วก็ตามมาครับสำหรับท่านที่ จะส่ง แพ็คใส่กล่องส่งต่างจังหวัดนะครับคือเราจัดส่งทั่วไทย รากแน่นๆแบบนี้นะครับ ต้นพันธุ์แข็งแรงแบบนี้ไผ่ของเรามีรับประกันทุกต้น เมื่อส่งถึงลูกค้านะครับหากเกิดความเสียหายไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่นะครับเรารับผิดชอบให้ 100% แพ็คส่งให้ใหม่นะครับคัดต้นสวยๆส่งนี่คือมาตรฐานไร่เปี่ยมสุขครับ